สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสหยานยนต์รัตนาธิเบศร์นะคะคุณผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้เนาะเรานะคะจะมาแนะนำนะคะคุณผู้ชมคะตัวรถ Mitsubishi เนาะสำหรับตัวนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ของที่ร้านเราเลย ตัวนี้จะเป็น Mitsubishi นะคุณผู้ชมตัวนี้นะคะเป็น Mirage นะคะคุณผู้ชมคะใครที่กำลังนะคะตามหาเนาะ นี่เลยสีขาวนะคะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะตัวนี้ หนึ่งจุดสอง GLS นะคะ Limited นะเกียร์ออโต้สีขาวมุกนะคะตัวนี้นะ อ่าใครที่ตามหารถเล็กๆนะคะรถแบบอีโคคาร์นะคะคันนี้กระทัดรัดเนาะ สนใจนะคะเข้ามาชมมาดูรถที่ร้านได้ทุกวันเลยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูข้างในนะ นี่เลยคุณผู้ชมค่ะเซ็นทรัลล็อกนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเลขไมล์ อ่าให้คุณผู้ชมดูนะเลขตัวนี้นะคะเลขไมล์วิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน โลนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะคุณผู้ชมค่ะตัวนี้จอ ดี วี ดี นะมีกล้องหลังนะคะคุณผู้ชมนี่เลยสวยมากปุ่ม push start เกียร์ออโต้นะคะเบาะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะคุณผู้ชม อ่าเบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะตัวนี้นะ นี่เลยสวยมากนะคะรถปี สองพันสิบเก้า นะไมล์วิ่งมาไม่เยอะเลยนะคะคุณผู้ชมวิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นเนาะ ให้คุณผู้ชมดูนี่ นี่นะคะ อ่า นี่เลย แบบวางของแบบรถแบบกระทัดรัดแบบผู้หญิงใช้ง่ายนะคะคุณผู้ชมคันนี้แบบซอกแซกไปในซอยได้ง่ายเลย
มองหารถ เล็กๆนะคะ ลูกค้านะปีใหม่ไม่น้อยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มแน่นอนนะคะ
นี่เลย
อ่า เครดิตดีนี่จัดได้เต็มล้นเลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ
ใช
ภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะ
่
สีดำนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ารถเล็กๆน่ารักนะคะ
นี่
ลูกค้าราคาโปรโมชั่นด้วยนะคะ
น่ารักอีโก้ค่ะ
จัดไฟแนนซ์ได้เต็มได้ล้นเลย
ใช่อยากบอกว่าผ่อนสบายๆนะคันนี้
ผ่อนประมาณเท่าไหร่เอ่ย
ผ่อนเดือนละประมาณหกพัน หกพันเก้าประมาณนี้ไม่เกินนะคะคุณผู้ชม
อ่านะคะ
นี่เลย
นะมองหารถราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็ปีใหม่ไม่วิ่งมาแบบหลักหมื่นนะคะหมื่นห้าพันกิโลนะคะสภาพรถคือว่าเดิมแน่นอนนะคะ
หลักหมื่น ใช่ค่ะ นี่เลย เครื่องเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องพันสองนะคุณผู้ชม่เครื่องแบบเดิมๆปี
ใช
สองพันสิบเก้า รอยนะคะไม่มีเลยนะคะคุณผู้ชมขา
อ่านะคะ
นี่ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่แท้นะระบุในสัญญาชัดเจนนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะ ให้คุณผู้ชมดูนะ สวยมากได้อยากบอกว่าตัวนี้นะคะ ได้สีขาวมุกไปใช้เลยนะคะคุณผู้ชมเป็นรุ่น
อืม
GLS Limited นะบอกเลยนะคะนี่สวยมาก ราคาแบบโดนๆแน่นอนนะคะคุณผู้ชมคันนี้นะราคาแบบถูกมากๆนะคะคุณผู้ชมราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่แล้วก็ผ่อนสบายๆใครที่ต้องการนะคะรถแบบ ปีใหม่ผ่อนแบบประมาณ หกพัน นะคะคุณผู้ชม หกพันเก้าร้อย คันนี้จะตอบโจทย์คุณผู้ชมแน่นอนเนาะลูกค้าคนไหนที่เครดิตดีนะคะคันนี้นะจัดได้เต็มเลยนะคะสามารถรวมค่าประกันโอนเข้าไปในยอดจัดได้นะคะคุณผู้ชมออกรถร้านเรานะขับฟรีไปเลยเก้าสิบวันนะคะหรือว่าลูกค้าคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะคะคุณผู้ชมฝากด้วยนะคะสำหรับคันนี้เนาะปี สองพันสิบเก้า Mitsubishi นะคะ Mirage หนึ่งจุดสอง GLS Limited สีขาวมุกตัวนี้นะคะคุณผู้ชมรอคุณผู้ชมอยู่นะราคาไม่แพงนะคะฝากด้วยเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อ่า